แต่อยู่ด้านหน้าพี่สุนะคะพี่สุอยู่ตรงนี้ก็เลย มาฝากนะคะทุกคนค่ะ คือ ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะเพียงแต่ว่า ต้องหายใจเร็วๆค่ะ <laughs> รอให้แดดอ่อนๆก่อนแล้วค่อยเดินนะคะแต่ใดๆก็คือเนี่ยแหละค่ะ เวลานี้คือดีที่สุดนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าวันนี้5 องศาค่ะช่วงผ่อนคลายเดินออกกำลังกายกันค่ะ มีเพื่อนร่วมทางนะคะ <laughs> แต่อยู่ด้านหน้าพี่สุนะคะพี่สุอยู่ตรงนี้ก็เลย อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะก็มาปลดปล่อยพลัง <laughs> ด้วยการออกกำลังกายด้วยกันนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะบรรยากาศก็จะช่วงผ่อนคลายเดินออกกำลังกายกันค่ะ มีเพื่อนร่วมทางนะคะ <laughs> แต่อยู่ด้านหน้าพี่สุนะคะพี่สุอยู่ตรงนี้ก็เลย เนี่ยค่ะ เป็นทางรถวิ่งนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ มาเดินตอนเย็นๆน่ะมันจะสดชื่นมากค่ะทุกคนค่ะ ต้องผ่อนคลายก่อนนอนนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองด้วยนะคะทุกคนค่ะ เก็บบรรยากาศทางเดินมาฝากค่ะตอน เดินยามเย็น ไม่เย็นแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทุ่มกว่าแล้วค่ะ แต่ต้องออกมาเดินนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า มาเดินออกกำลังกายด้วยกันยามเย็นๆค่ะโอ้เพื่อนร่วมทางมาแล้วทุกกลางวันแดดร้อนค่ะถ้าพี่สุไม่มีธุระนะกลางวันพี่สุก็จะไม่เดินค่ะ <laughs> ร่วมทางมาไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่สุจะได้ตะลุยในการลงเนิน เขาเรียกไม่ต้องหลบมุมกล้องนะคะ นี่ค่ะเก็บบรรยากาศส่วนทางนู้นเป็นมหาลัยแล้วก็ ถนนรถนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะเพราะลงเนินค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะสุขออนุญาตหลบลง ทางลาดนะคะทุกคนค่ะทางนี้ก็คือจะลงเป็นแนวแบบว่า โอ้ยข้างหน้าก็มีเพื่อนคนค่ะสุขออนุญาตหลบลง ทางลาดนะคะทุกคนค่ะทางนี้ก็คือจะลงเป็นแนวแบบว่า โอ้ยข้างหน้าก็มีเพื่อนคนมากๆขอบพระคุณที่แวะมาส่งพลังบวกพลังใจให้กันนะคะนี่ค่ะเป็นตึกของโรงพยาบาลนะคะพี่สุก็เดินไป ตรงนี้ต่อนะคะทุกคนค่ะ เดินยามเย็น ไม่เย็นแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทุ่มกว่าแล้วค่ะ แต่ต้องออกมาเดินนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าทางลงเนินเนาะ แล้วก็จะไปขึ้นเนินอีกเนินหนึ่งนะคะขึ้นลงเพื่อจะวัดดูว่าข้อเท้าเราแข็งแรงดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะขอพวกทางลงเนินเนาะ แล้วก็จะไปขึ้นเนินอีกเนินหนึ่งนะคะขึ้นลงเพื่อจะวัดดูว่าข้อเท้าเราแข็งแรงดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะขอพวกเนี่ยค่ะ เป็นทางรถวิ่งนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ มาเดินตอนเย็นๆน่ะมันจะสดชื่นมากค่ะทุกคนค่ะเนื่องจากว่าพี่สุเดินแบบว่าสปีดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะวนลงทางลาดนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดินขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินนะคะ เพื่อจะทดสอบ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ เพราะลงเนินค่ะ <laughs> เดินยามเย็น ไม่เย็นแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทุ่มกว่าแล้วค่ะ แต่ต้องออกมาเดินนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่านี้ได้2 กิโลครึ่งแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ อีก2 กิโลครึ่งเตรียมเข้าบ้านกัน นี่แหละค่ะพี่สุก็เอาวันรวมทางมา ไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่สุจะได้ตะลุยในการลงเนิน เขาเรียกคุณมากๆขอบคุณที่เรียกว่าส่งพลังบวกพลังใจให้กันนะคะนี่ค่ะเป็นตึกของโรงพยาบาลนะคะพี่สุก็เดินไป ตรงนี้ต่อนะคะ ทุกคนค่ะอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็มาปลดปล่อยพลัง <laughs> ด้วยการออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ บรรยากาศก็จะไม่ต้องหลบมุมกล้องนะคะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศ ส่วนทางนู้นเป็นมหาลัยแล้วก็ ถนนรถนะคะ สวยงามอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เขตพื้นที่โรงพยาบาลนะคะ ยังไม่หมดนะคะ <laughs> อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของถนนรถวิ่งนะคะ มาฝากนะคะ ทุกคนค่ะ คือ ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะ เพียงแต่ว่า ต้องหายใจเร็วๆค่ะ <laughs> ไม่ต้องหลบมุมกล้องนะคะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศ ส่วนทางนู้นเป็นมหาลัยแล้วก็ ถนนรถนะคะ นี้ได้2 กิโลครึ่งแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ อีก2 กิโลครึ่งเตรียมเข้าบ้านกัน นี่แหละค่ะพี่สุก็เอาบรรยากาศสวยงามอย่างนี้แหละค่ะ เขตพื้นที่โรงพยาบาลนะคะ ยังไม่หมดนะคะ อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของถนนรถวิ่งนะคะ เวลานี้นะคะ 4-5 องศาค่ะ คือเย็นกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศช่วงผ่อนคลายเดินออกกำลังกายกันค่ะ มีเพื่อนร่วมทางนะคะ <laughs> แต่อยู่ด้านหน้าพี่สุนะคะ พี่สุอยู่ตรงนี้ก็เลย ต้องผ่อนคลายก่อนนอนนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เก็บบรรยากาศทางเดินมาฝากค่ะ ตอนมาเดินออกกำลังกายด้วยกัน ยามเย็นๆนะโอ้เพื่อนร่วมทางมาแล้วทุกอากาศมาฝากกันนะคะ ฝั่งนี้เป็นโรงพยาบาลนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลค่ะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น มาเดินออกกำลังกายด้วยกัน ยามเย็นๆนะโอ้เพื่อนร่วมทางมาแล้วลูกมาฝากนะคะ ทุกคนค่ะ คือ ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะ เพียงแต่ว่า ต้องหายใจเร็วๆค่ะ <laughs> นึกไม่ต้องหลบมุมกล้องนะคะ นี่ค่ะเก็บบรรยากาศส่วนทางนู้นเป็นมหาลัยแล้วก็ ถนนรถนะคะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะก็มาปลดปล่อยพลัง <laughs> ด้วยการออกกำลังกายด้วยกันนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะบรรยากาศก็จะทางลงเนินเนาะ แล้วก็จะไปขึ้นเนินอีกเนินหนึ่งนะคะขึ้นลงเพื่อจะวัดดูว่าข้อเท้าเราแข็งแรงดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะก็มาปลดปล่อยพลัง <laughs> ด้วยการออกกำลังกายด้วยกันนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะบรรยากาศก็จะมาฝากนะคะทุกคนค่ะ คือ ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะเพียงแต่ว่า ต้องหายใจเร็วๆค่ะ <laughs> นึกข้อเท้าด้วยแล้วก็ ทดสอบพลังการหายใจของเราด้วยนะคะเขาเรียกอะไรนะ โอ้ยขออภัยที่สุดลืมภาษาไทยพระราชวังเก่าสวยงามอย่างนี้ละค่ะ <laughs> เขตพื้นที่โรงพยาบาลนะคะยังไม่หมดนะคะ <laughs> อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของถนนรถวิ่งนะคะคนค่ะสุขออนุญาตหลบลง ทางลาดนะคะทุกคนค่ะทางนี้ก็คือจะลงเป็นแนวแบบว่า โอ้ยข้างหน้าก็มีเพื่อน เดินไปด้วยกันค่ะ อยากเอาบรรยากาศมาฝาก <laughs> ในการเดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่แวะร่วมทางมาไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่สุดจะได้ตะลุยในการลงเนิน เขาเรียกจากว่าพี่สุเดินแบบว่าสปีดนะคะแล้วเดี๋ยวจะวนลงทางลาดนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดินขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินนะคะเพื่อจะทดสอบสวยงามอย่างนี้ละค่ะ <laughs> เขตพื้นที่โรงพยาบาลนะคะยังไม่หมดนะคะ <laughs> อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของถนนรถวิ่งนะคะเวลานี้นะคะ 4-5 องศาค่ะคือเย็นกำลังดีเลยค่ะแล้วก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะเก็บบรรยากาศนี้ได้2 กิโลครึ่งแล้วค่ะทุกคนค่ะ อีก2 กิโลครึ่งเตรียมเข้าบ้านกัน <laughs> นี่แหละค่ะพี่สุก็เอาบรรยากาศขอบคุณมากๆขอบพระคุณที่แวะมาส่งพลังบวกพลังใจให้กันนะคะนี่ค่ะเป็นตึกของโรงพยาบาลนะคะพี่สุก็เดินไป ตรงนี้ต่อนะคะทุกคนค่ะสวยงามอย่างนี้ละค่ะ <laughs> เขตพื้นที่โรงพยาบาลนะคะยังไม่หมดนะคะ <laughs> อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของถนนรถวิ่งนะคะ ต้องผ่อนคลายก่อนนอนนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองด้วยนะคะทุกคนค่ะ เก็บบรรยากาศทางเดินมาฝากค่ะตอนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะก็มาปลดปล่อยพลัง <laughs> ด้วยการออกกำลังกายด้วยกันนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะบรรยากาศก็จะ ความเขาเรียกอะไรนะ <laughs> สมองช้านะคะ คิดช้านิดนึงขออภัยค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะเขาเรียกอะไรนะ โอ้ยขออภัยที่สุดลืมภาษาไทย พระราชวังเก่าไม่ต้องหลบมุมกล้องนะคะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศ ส่วนทางนู้นเป็นมหาลัยแล้วก็ ถนนรถนะคะขอบคุณมากๆขอบพระคุณที่แวะมาส่งพลังบวกพลังใจให้กันนะคะนี่ค่ะเป็นตึกของโรงพยาบาลนะคะพี่สุก็เดินไป ตรงนี้ต่อนะคะทุกคนค่ะ ช่วงผ่อนคลายเดินออกกำลังกายกันค่ะ มีเพื่อนร่วมทางนะคะ <laughs> แต่อยู่ด้านหน้าพี่สุนะคะพี่สุอยู่ตรงนี้ก็เลย เดี๋ยวหน้าขมำ <laughs> ขอบคุณค่ะเวลานี้นะคะ 4-5 องศาค่ะ คือเย็นกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศ <laughs> ความ